สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานติดบัวปูนปั้นเสาโชว์หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวตามผมรับชมเลยครับว่ามีวิธีการติดยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามผมรับชมเลยครับ ก่อนอื่นครับเราต้องมาทาบแล้วก็วัดระยะนะครับเป็น บัว ติดเสาโชว์หน้าบ้านนะครับ นี่เป็นบัวตัวล่างครับ ก็จะวัดขนาด ดูก่อนนะครับถ้าใส่ไม่ได้เราก็จะไปตัดไป เจียเป็นมุมสี่สิบห้าองศานะครับ นี่เป็นบัวที่เราติดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือตกแต่งนะครับ ตกแต่งตัวมุมสี่สิบห้าองศานะครับ นี่ครับก็เราก็จะมาแต่งนะครับ เหลือแต่งบัวครับ ตัวบนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในช่างตัดบัวกันนะครับ บางทีเราก็ตัด วัดหน้างานแล้วตัดได้เลยนะครับแล้วก็ ติดตั้งได้เลย นี่เราก็วัดเป็นมุมสี่สิบห้าองศาครับแล้วก็จะมาตัด วัดมุมฉากแล้วนะครับพอวัดมุมฉากเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ มาวัดตัวเป็นมุมสี่สิบห้าเพื่อที่จะทำการตัดนะครับ เพราะบางทีเราตัดไปแล้วหน้างานจริงมันอาจจะ ติดแล้วเข้ากันไม่ได้นะครับ วิธีการตัดก็ใช้ลูกหมูใหญ่ครับในการตัดนะครับ
ตำรวจตำรวจ ตำรวจ
<laughs> ฝุ่นเขาป่าเราเนี่ย ก่อนทำการติดครับก็มาขีดเส้นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะทำการเจาะ
ตัวนี้นะ
เพื่อที่จะฝังเหล็กเก้ามิลครับ
นี่บ่ อืมอืม
หลังจากนั้นก็ สอดเหล็กเก้ามิลเอาไว้ครับ แล้วก็จะนำบัวมาติดแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเนี่ยได้ที่ต้น
แล้ว
ตามต้นนึงบ่ดีเลย
ก็จะมายิงนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
มายิง สว่านเข้าไปเพื่อที่จะได้ ใส่ตัวสกรูหลังจากที่เราก่อปูนเสร็จแล้วนะครับ
ตักน้ำมา บ่ มันมีตั้งสองอันเด้อ เรื่องอันนึงอยู่นี่
แล้วหลังจากนั้นครับก็จะนำมา ลงกอกปูนครับ พรมน้ำก่อนนะครับ การกอกปูนก็กอกปูนในร่องนะครับ กอกปูนในร่องแล้วก็เกลี่ยเป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับ ปิดหัวท้ายให้ดีนะครับ แล้วก็นำขึ้นไป ติดตั้งเลยนะครับ บัวแต่ละตัวก็จะทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ แล้วจะใส่ตัวสกรูพร้อมพุกยาง
ตัวนี้ได้สามสิบเอ็ดครึ่งแล้ว
ก็จะยิงเข้าไปทั้งสองตัวนะครับสกรู ก็จะแล้วเสร็จในการติดตั้งนอกนั้นก็จะเป็นงานตกแต่งนะครับ งานแต่งปูนรอบๆนะครับ แล้วก็แต่งตัวมุมสี่สิบห้าองศา ทั้งสี่เส้นนะครับ มาดูตัวที่สองครับ เจาะสกรูตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็โบกปูนเข้าไปตามร่องเช่นเดิมนะครับ นี่ โบกไปแบบนี้เลยครับโบกไปแล้วก็พลิกบัวเข้าผนังเลยนะครับ แล้วทำมันเคาะนะครับให้ปูนมันติดนะครับปูนกาวของเรามันติดกับตัวผนัง แล้วก็ใส่ตัวสกรู ต่อเข้าไป แล้วทำการยิงเข้าไปครับ ก็จะเสร็จต่อบัวหนึ่งท่อนนะครับ แล้วค่อยมาแต่งเก็บเอานะครับ แล้วก็วัดนะครับหัวท้ายว่าได้ เท่ากันไหมนะครับ เท่ากันก็มาต่อเส้นนี้เลยนะครับ เรามาเก็บทีหลังครับพวกมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับ เป็นรูแบบนี้เรามาเก็บปูนเอานะครับเนี่ย เก็บปูนนะครับเดี๋ยวแต่งสวยงามแน่นอนนะครับ กับร่องพวกนี้นะครับนี่เราต้องมาเก็บ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงาน ติดบัวนะครับ ติดบัวปูนปั้นของเรานะครับเสาโชว์หน้าบ้านครับฝากกดไลค์กดใจกดตามเพื่อเป็นอะไรให้ผมด้วยทีมงานด้วยนะครับเจนเช่นมาสวัสดีครับ